สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูลาบหมูหมี่ เป็นเมนูลาบของทางเหนือนะคะ รสชาติกลมกล่อมแล้วก็หอมกลิ่นสมุนไพรทอด ทานคู่กับผักพื้นบ้านยิ่งเข้ากันมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปกินถึงเมืองเหนือนะคะ ก็สามารถทำกินเองได้ที่บ้าน เข้าไปจดวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ลุงใช้เป็นเนื้อหมูสันในนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงก่อนแล้วค่อยสับให้ละเอียด ต่อไปเอาตับหมูที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นตามชอบ อย่าหั่นชิ้นใหญ่จนเกินไปนะ เดี๋ยวจะไม่เข้าเครื่องเข้ารสนะคะทุกคน ต่อไปนำไส้หมูมาหั่น ไม่ต้องหั่นชิ้นยาวมากนะคะ ใช้เยอะแค่ไหนก็ได้นะ อยู่ที่ว่าเราชอบกินหรือเปล่านะ ถ้าชอบกินตับก็ใส่ตับได้เยอะๆ นำกระเทียมจีนมาเจียวให้กรอบเหลืองค่ะ แม่ลุงใช้กระเทียมจีนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม บางคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าลาบหมูหมี่จะต้องใส่เส้นหมี่ไหม ไม่ได้ใส่นะคะทุกคน หมี่ก็หมายถึงว่าเอาทุกอย่างมาทอดให้กรอบนะคะ แล้วค่อยนำไปลาบ กระเทียมเหลืองกรอบได้ตามที่ต้องการแล้วตักขึ้นมาพักไว้ หอมแดงซอยก็เช่นกันนะคะ ให้ใช้ปริมาณเท่าๆกันกับกระเทียม เจียวให้กรอบเหลืองดีเลยค่ะ ตะไคร้ซอยให้ใช้ในปริมาณที่เท่ากันกับหอมกับกระเทียมเลยนะคะ พริกแห้งใช้กี่เม็ดก็ได้นะคะ อันนี้ใช้สำหรับทานแกล้ม ไม่ต้องทอดนานนะคะ เอาแค่พอสุกแล้วก็ขึ้นสีสวยก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอทอดสมุนไพรได้ครบทุกตัวแล้วนะคะ นำไส้หมูมาทอด ทอดให้กรอบๆเลยนะคะ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้ว ตักขึ้นมาพักไว้ นำตับหมูมาทอดต่อเลยนะคะ จากนี้นำหมูสับมารวน หมูสับของเราก็สุกดีแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราเตรียมวัตถุดิบครบแล้วไปลงมือลาบกันเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยพริกลาบ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากให้รสชาติเข้มข้นแล้วก็เผ็ดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรสกับเกลือ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ตับทอดลงไปค่ะ ที่จริงสูตรลาบหมูหมี่นะคะ จะต้องมีหนังหมูทอดด้วยนะ แต่พอดีแม่ลุงไปหาซื้อหนังหมูไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาทอด แม่ลุงไปตลาดสายด้วยนะคะ ทุกคนก็เลยไม่เหลือนะคะ อ่า จากนี้ใส่เป็นไส้ทอด ตะไคร้ทอด หอมเจียว กระเทียมเจียว คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง จากนี้เอาต้นหอมกับผักชีมาซอย ใส่ลงไปในลาบเลยค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูลาบหมูหมี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูลาบหมูหมี่ เป็นเมนูลาบของทางเหนือนะคะ รสชาติหอมอร่อย อ่า ทานคู่กับผักพื้นบ้านนะคะ ทุกคนยิ่งเข้ากัน ลาบสูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ แม่ลุงขอ confirm เพราะว่าชิมดูแล้วนะคะ ขนาดแม่ลุงเป็นคนอีสานยังติดใจเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเปิดใจสำหรับเมนูนี้ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ